ลงเธอลงเธอเขาแล้วไงช่วยรักช่วยรักกันได้ไหมลงเธอลงเธอเขาแล้วไงช่วยรักช่วยรักกันได้ไหมแค่อยากจะได้พบแค่อยากจะได้พบก็เลยรีบวิ่งตามออกไปหาเธอ ทั้งที่เป็นอย่างนั้นแต่แค่พอเธอเห็นมาก็ต้องพูดอะไรออกไปไม่ได้แค่นี้แค่อยากจะได้พบแค่อยากจะได้พบแต่ว่าก็ดันไม่ทันมั่นใจเอาซะเลยนี่นาอยากจะเรตติ้งขึ้นอีกสักหน่อยจังเลยสเปคของเธอน่ะเป็นแบบไหนคนที่ชอบนะแบบไหนแล้วคนแบบฉันนี่ล่ะชอบไหมเอ๊ะช่วยบอกมาหน่อยตอนนี้ใจมันเต้นตึกตักอยากให้เธอมาตกหลุมรักสักทีมีกันและกันไม่เดินเคียงข้างกันกุมมือกันไว้ไม่เป็นไม่ปล่อย I love you จะมีไหมวันใดที่ได้ไปความในใจนี้ที่เตรียมเอาไว้นะงั้นไม่พร้อมเลยลงเธอลงเธอเข้ามาไงช่วยรักช่วยรักกันได้ไหมลงเธอลงเธอเข้ามาไงช่วยรักช่วยรักกันได้ไหมจะส่งไปให้ถึงจะส่งไปให้ถึงแปลเป็นความรู้สึกเป็นจดหมายกัน ว่าตอนนี้ยังส่งไปไม่ไหวแต่เก็บไว้เป็นอย่างดีไม่เคยตอบไม่มีจะบอกไปให้ได้จะบอกไปให้ได้แต่ก็ยังกลัวถ้าเธอไม่ได้คิดเหมือนกันอยากจะสนิทกับเธอให้มากยิ่งขึ้นจังเลยเสียงของเธอนั้นน่ะชอบนะรอยยิ้มของเธอนั้นก็ชอบนะต่อให้พูดได้ก็ยังชอบนะแต่เพราะชอบเธอที่สุดตอนนี้ที่เธอสบตาฉันใจมันเต้นรัวเสียงดังไม่หยุดเราต่างเรียกกันด้วยชื่อเธอและฉันอยากให้เธอเป็นของฉันคนเดียว I miss you วันที่ไม่เจอเหงาจนทนทนไม่ได้ความในใจนี้ที่เตรียมเอาไว้นะก็ไม่เคยพร้อมเลยถ้ามีความรักขึ้นสักหน่อยอีกสัก แต่ก็คง ถ้าน่ารักเธอสักหน่อยอีกสักนิดแต่ก็คงนั่นนะก็เป็นแค่ข้ออ้างนั่นแหละ ใจมันเต้นตึกตักก็มันตกหลุมรักเขาให้ซะแล้วตั้งแต่แรกเจอวันแรกที่พบเธอส่งยิ้มอ่อนโยนให้ฉันมา I love you เอาละต้องพูดไปให้ได้สักทีความในใจมีทีเตรียมเอาไว้นะคงบอกเธอได้สักทีลงเธอลงเธอเข้ามาไงช่วยเราช่วยเรากันได้ไหมลงเธอลงเธอเข้ามาไงช่วยเราช่วยเรากันได้ไหมให้เธอให้เธอทั้งหัวใจ バレンタインの見たチョコのようによくあまり大人の恋 Oh, baby, show me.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  何をして濡れた目が問いかけてもねまるで子供扱いだなんて我慢なんて頭が出られると我慢しちゃうどうしたらいいの君の気持ち聞かせてよ。バレンタインの見たチョコのように開くあまり大人の恋振り向いてほしい目をそらさないで他の人なんて見ないで。求めなそう世界中を敵にしても君の隣には私がいたいの。キスして心の準備できたのにどうして私じゃ役不足なんて何も言わずにこの部屋を出るその後ろ背中に飛び込んだこの胸のときめき伝えて揺れたかってる。忙しすぎるわ思い寄せるけど一緒に過守りたくない。
ขอบคุณค่ะ せーのไม่ว่าเมื่อไหร่ก็จะเป็นท่วงทำนองอันแสนไพเราะไพเราะสนุกสนาน สนุกสนาน We are Euphonie ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ อ่ะหนูก่อนเลยแล้วกัน <laughs> はいオレンジ色担当のปอปอですปอปอสีส้ม Euphonie ค่ะ はい、紫色担当のส้มส้มเดสวัสดีค่ะส้มส้มสีม่วง Euphony ค่ะ
ส้มส้มはい、ミント色担当のエルフィです。สวัสดีค่ะเอลฟี่สีเขียวมิน Euphony ค่ะ เย้ แล้วเราก็มาบ้านหลังที่สามของเราอีกครั้งหนึ่ง
เรามีบ้านหลังแรกมีบ้าน กลางเมืองแล้วก็มีบ้านที่ศรีราชานั่นเองค่ะ
ใช่ นอกจากที่ดองกี้ทองหล่อแล้วนะคะ เราก็แบบมาศรีราชาบ่อยมากนี่
ก็ถ้ามาบ่อยกว่านี้อีกหน่อยนี่จะบอกทางคนขับได้แล้ว เมื่อเช้าก็คือนั่งรถมามีคำถามว่ามากันบ่อยเหรอครับดูชินจังเลยอะไรอย่างนี้
ว่าใช่ค่ะ แต่ว่าบอกทางไม่ถูกอยู่ดีสุดท้ายก็ชะโงกหน้าดู map กับพี่เขาอยู่ดีใช่ เป็นไงบ้างคะมารอบนี้เห็นอะไรใหม่ๆในตัวของพวกเราไหมคะ หน้าใหม่
เพิ่งไปหาหมอมา ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะก็มีหลาย ๆ คนที่เพิ่งมาเจอเราครั้งแรกเพิ่งมาได้เห็นได้เจอกันนะคะ แล้วก็มีคนที่ได้เจอกันแบบว่าเป็นประจำเป็นปกติในทุกๆปี
เป็นปกติประมาณคนศรีราชาหน้าคุ้นจังเลยค่ะ จริงค่ะก็วันนี้ที่บอกว่ามีอะไรใหม่ก็คือวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดใหม่ที่ศรีราชา แล้วก็เอาเพลงใหม่มาฝากทุกคนด้วยนะคะนั่นคือเพลงเมโลเมโลของเราเองค่ะ
แล้วก็เพลงที่สองนะคะยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เลย ชื่อเพลงว่า Victor Valentine อะไรนะ
Victor โชโชวาเลนไทน์เริ่มเลยนะ
ก็ยังไม่ได้แปลไทย
ในอนาคตก็เดี๋ยวจะมีเวอร์ภาษาไทยนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะและแน่นอนนะคะวันนี้พวกเรา Euphony เนี่ยไม่ได้มาแค่ 2 เพลงแน่นอน นี่ เดี๋ยวเราไป สนุกกันต่อเลยไหมคะ
ไป
พร้อมหรือยังพร้อมจะสนุกหรือยังพร้อมแล้วเนาะอ่ะไปต่อกันเลย เพลงนี้ใครเต้นได้เต้นด้วยกันนะ
ขอเสียงชาวศรีราชาให้เราหน่อยได้ไหมคะ
ในทุกครั้ง ที่ฉันได้เห็นดาวตก ยิ่งทำให้นึกถึงคำสัญญาวันนั้น และทุกเสียงคำพูดทุกคำที่มอบให้กันนั้นก็ยังคงดังอยู่ในใจ แค่หันไปมองท้องฟ้า ทุกครั้งน้ำตาก็ไหล ภาพฝันของเธอและฉัน จันทร์ชัดขึ้นมาทันใด ปีกฝันเล็กๆคู่นี้ จะบินขึ้นไป ในวันนี้ที่ฉันได้มาพบเธอหันไปมองถึงรู้ว่าเดินมาไกลเท่าไรดาวดวงนั้นที่ได้เคยเฝ้ามองกับเธอด้วยกันนั้นยังสาดแสงส่องไม่จาง ข้างในใจและจะยังสวยสดงดงามอย่างนั้นเรื่อยไป ไม่บอกทางที่แสงเรืองรองสว่างไสวัย นำทางให้ฉันก้าวไปให้ถึง สายรุ้งที่เคยได้วาดเอาไว้ยังรอไม่ว่านานสักเท่าไร ต่อให้ต้องเจ็บกี่ครั้ง พ่ายแพ้ก็ไม่เป็นไร จะล้มอีกสักกี่หน ต้องลุกขึ้นยืนให้ไหว อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ไม่เคยท้อใจ สักวันหนึ่งไม่ว่าเป็นที่ไหนแห่งใดก็ตามฉันจะยังขอเป็นรอยยิ้มให้เธอทุกวันอนาคตไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแค่มีเธอไม่ว่าเรื่องใดก็พร้อมก้าวผ่านขอแค่เพียงเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์ก็พอ
ฝากเนื้อฝากตัว EuphonieTH ด้วยนะคะ
พิเศษในวันนี้ที่ฉันได้มาพบเธอหันไปมองถึงรู้ว่าเดินมาไกลเท่าไรดาวดวงนั้นที่ได้เคยเฝ้ามองกับเธอด้วยกันนั้นยังสาดแสงส่องไม่จางอยู่ข้างในใจและจะยังสวยสดงดงามอย่างนั้นเรื่อยไป
เพลงสุดท้ายนี้ขอเสียงเพลงดังเลยนะคะ
Super star, super star มาจะเป็นไปสูงขึ้นไปถึงดวงดาวแต่เราภาวนาคำอธิษฐานในใจและก้าวไปสู่ของเรา ยิ่งคิดก็ยิ่งมันไกลห่างจะเป็นไปได้แค่ไหนกัน ดาวบนฟ้าสวยงามเพียงใด ก็คงเป็นได้เพียงแค่ความฝันกลับมามองตรงที่ฉันมีสิทธิ์บนทางชีวิตที่เลือกเดิน ไม่ร้อนไม่เป็นดังใจ ก็ไม่รู้ว่าต้องเป็นแบบไหนจะแค่ได้ลองก้าวขึ้นไปเหยียบพื้นเวทีที่แสงสาดส่องดูแลสุดเธอแค่ได้เห็น Let's go ฮัลโหลมาเท่านั้นให้เพียงขึ้นมา Give us star, give us star ที่ฟ้าที่เป็นสวรรค์ดวงใจเวลาก็จากฉันไม่ว่ามีเหลือเท่าไรจะเทลงไปความจริงสักครั้งอาจจะต้องผิดหวังเก็บเอาไว้อย่างนั้นอะไรที่มันไปกลับมาที่เดิมลิ้นได้เวลาแล้วพวกเราไปเป็นดวงดาวกันทุกคน
อาจจะมีบางที่เริ่มรู้สึกลังเลลึกๆอยู่ข้างใน แต่ในใจฉันรู้ดี แค่เชื่อในตัวเองก็พอแล้วไกลแค่ไหนก็จะมุ่งไปต่อ เมื่อไรที่ท้อและหลงทางยังคงมีแสงดาวที่คอยส่องในทางในแสงอันสดใสอยู่บนฟ้าสุดไกลดวงดาวพันส่องแสงประกาศระยะทางผ่านไม่ว่ายังไง จะไม่ท้อปล่อยไปไหนจับเอาไว้ให้นานแสนนาน Give us star, give us star เป็นการจากแสงเป็นความหวังในใจจากคำที่คอยอยากกินไม่มีความหมายใดๆให้จำเอาไว้ไม่ยอมให้มันกระซิบว่าวันพรุ่งนี้จะลงในแบบไหนก็ไม่เป็นไรหรอกนะเช็ดน้ำตาที่ไหลลอยนิดเดียวที่เราออกมาให้มันได้ช่วยบรรเทาไปเป็นดวงดาวกันทุกคน
เก่งมากเลยค่ะอยู่ที่ไหนนะคะ
อีกนี้สารพัดความทรงจำผ่านเวลาที่ผ่านมา ให้หัวใจมันร้อนขึ้นไปอีกเมื่อวันนั้นได้มาถึงจะจดจำมันเอาไว้ไม่ลืมเลือนกอดฉันไว้ได้ไหมอย่าเพิ่งไปไหนโอบกอดเขาเอาไว้ในอ้อมแขนแห่งที่ก่อสร้
บทเพลงที่ร้องออกมาให้มันเป็นเสียงแทนใจจะเปล่งออกไปเมื่อวันไหนที่เราสับสนว่าในวันนี้เหนื่อยและยากแค่ไหนบอกตัวเองเอาไว้อยากจะไม่แค่ใจเราตั้งแต่เมื่อจากนี้จะไม่มีฉันคนเก่าไปเป็นดวงดาวกันเธอทุกคน You must start You must start จะทำเป็นฟ้าสูงขึ้นไปถึงดวงดาวแต่เราภาวนาต้องอธิษฐานในใจอย่าไปกลัว สุดท้ายที่จะได้ครั้งอาจจะต้องผิดหวังเก็บเอาไว้อย่างนั้นเอาที่มันไปและเมื่อที่ได้เดินลินได้เลยมารักพวกเราไปเป็นดวงดาวกันเธอทุกคน
ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ
วู้ฮู้ สุดยอดนะคะสาวๆของเรานะคะเป็นไงพักเหนื่อยกันไหมพักเหนื่อยกันไหม
ได้ค่ะได้
ได้นะได้นะโอเค
พักเหนื่อยได้
<laughs> นี่ก็คือสาวๆ Euphonie ของเรานะคะโอ้เมื่อสักครู่นี้สนุกมากเลยนะคะและหลายท่านด้านล่างก็คงจะสนุกไม่แพ้กันกับสาวๆของเรานะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะให้แนะนำตัวก่อนแล้วก็สีของแต่ละคนเนี่ยต้องมีความหมายแน่ๆเลยใช่ไหมแนะนำนิดนึงนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อปอปอนะคะ สีส้มค่ะวง Euphonie ค่ะ สีส้มจริงๆความหมายเป็นตัวจี๊ดละกันค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าสีส้มน่าจะเป็นคนที่แบบว่า มีความสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย มี energy มี energy มอบความสดใสให้ทุกๆคนที่ได้พบเห็นนะคะ
เย้ คนต่อไปค่ะ
ค่ะก็ชื่อส้มๆนะคะ สีประจำตัวสีม่วงค่ะ Euphonie ค่ะ
สีม่วงมีความหมายไหมสีม่วง
ก็สีม่วงจะ เป็นคนลึกลับนิดนึงอาจจะเป็นแบบ ข้างหลังเขาบอก
มีกระซิบด้วย
เขาบอกว่าแบบเป็นพี่สาวเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอท่าเซ็กซี่นะครับขอท่าเซ็กซี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่หนูไม่รู้จะเล่นอะไร
อ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้ายค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เอลฟี่สีเขียวมิ้นท์วง Euphonie นะคะ เย้จริงๆก็สีเขียวมิ้นท์ไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า หนูบอกว่าหนูไม่ชอบสีเขียวเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเขียวมิ้นท์แล้วกัน นะคะ เอาไม่ใช่จริงๆแล้วเขาบอกว่าสีเขียวเป็นแบบว่าสีแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหนูเป็นคนแบบว่าคุยง่ายแบบยิ้มง่ายอะไรอย่างงี้แล้วก็สีเขียวฝั่งญี่ปุ่นจะเป็นสาย vocal นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สาวๆของเราเนี่ยเอาฝากช่องทางนิดนึงนะคะเผื่อว่าตอนนี้ชาวศรีราชาของเราเดินผ่านไปผ่านมาอุ้ยอยากจะติดตามสาวๆต้องไปช่องทางไหนได้บ้างเอ่ย
โอเคค่ะ จริงๆพวกเรานะคะ Euphony นะคะ มี member ทั้งหมด 4 คนนะคะ แล้วก็มี member อีกหนึ่งคนเป็นสีครีมนะคะ ชื่อน้องเพชรเพชรนะคะ วันนี้ติดภารกิจก็เลยไม่ได้ขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าขอฝากทุกคนนะคะ ฝากพวกเรา Euphony ทั้ง 4 คนนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวศรีราชาด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ในช่อง SNS ทุกช่องทางเลยทั้ง Facebook
ค่ะ
IG X นะคะ แล้วก็มีช่อง TikTok ด้วยจริงๆแล้วนะคะ ใช่ สามารถ search ชื่อวงของเราได้เลยนะคะ Euphony สะกดว่า EUPHONIE นะคะ
ยังไงก็ฝากไปติดตามสาวๆกันด้วยนะคะ หรือว่าภาพกิจกรรมวันนี้ก็ได้เนาะภาพคอนเสิร์ตวันนี้ก็ได้เนาะนะคะเผื่อว่าแบบว่าเราเอาไปลงนะคะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ถ่ายภาพกับ FC กันก่อนค่ะ มีท่าไหมมีท่าไหม
วง
เอามีท่ามีท่าอ่ะ